Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MU MVP นะครับผมจะได้ทำการขยายเซิร์ฟเวอร์ใหม่เป็น S ที่ 22 นะผมซึ่งเปิดในวันนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็ได้โอกาสมารีวิวในเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดรายละเอียดในเซิร์ฟ MU MVP นะผมว่ามีของแจกฟรียังไงกันบ้างนะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นั่นแหละนะครับแล้วก็ของแจกฟรีครั้งแรกกับกิจกรรมแชร์โพสต์เพจนะครับก็จะได้รับเป็นสัตว์ขี่จำนวน 10 ตัวพยัคฆ์ขาว แล้วก็จะมีปีกแฟชั่น แห่งกาลเวลาจำนวน 10 ปีกนะครับแล้วก็จะมีปีกตัวนี้นะครับผมจำนวน 10 ปีกเป็นภาษาอังกฤษนะแจกจำนวน 30 นะครับผมแจกโบนัสใหญ่มากในรอบนี้กับโปรโมชั่นเติมเงินคูณ 6 เท่านั่นเอง แล้วก็ของแจกฟรี basic เริ่มต้นนะครับผมก็จะมีปีกแฟชั่นนะของ basic ประมาณนี้ชุดแฟชั่น แล้วก็จะมีผลไม้นะผมมี magic crystal ของแจกเริ่มต้นนะครับผมจะไม่ได้เยอะมากในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็จะมี magic crystal ตามนี้นะครับมีมุกค่าประสบการณ์มี หีบสัตว์ขี่ขั้นสูงแจกมา basic ครั้งแรกแล้วก็จะมีกล่องอุปกรณ์เริ่มต้นเป็นน่าจะเป็นขั้น 7 นะครับผมแจกมาให้เราฟรีสามารถสวมใส่ได้เลยบวก 15 เราทั้งเซตนะครับนี่คือของแจกฟรีเบื้องต้นนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะฮะจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ได้แจกหนักในครั้งแรก แต่ว่ามี gift code มากมายในแฟนเพจสามารถไปติดตามได้เลยนะมากกว่า 40-50 รายการ gift code นะครับโอเคฮะเซิร์ฟนี้ผมจะมีกิจกรรมนะครับบอสตอนเย็นแล้วก็2ทุ่มจะมีกิจกรรมแจกของใน live stream ด้วยในเซิร์ฟนี้จะแจกทุกวันนะครับถึงจะแจกครั้งแรกน้อยแต่ว่าเน้นแจกทุกวันนั่นเองนะครับนี่คือปีกครั้งแรกฟรีคุณผู้ชมครับนี่เป็นตัวนี้เลยนะเดี๋ยวผมใส่ได้หรือยังเนี่ยน่าจะใส่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะใส่เลยละกันนะครับผมปีกที่แจกมาในกิจกรรมโค้ดนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแต่งตัวหล่อเลยแล้วก็สามารถตีบวกได้บวก3นะครับผมในการแจกฟรีครั้งแรกนะจำนวน 10 ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดรายละเอียดอย่างอื่นนะครับผมกิจกรรมในคาในเซิร์ฟนี้นะครับกิจกรรมในคานะครับผมเทศกาลครั้งแรกคือห่อ VIP อัพ patch ใหม่นะครับตัวนี้รับได้เลยแล้วก็เทศกาล login ได้รับเป็นคริสตัล item แรกเริ่มประมาณนี้นะครับผมเป็นคริสตัลต่างๆนะฮะแล้วก็เติมเงินครั้งเดียวนะครับผมจะได้รับไอเทมประมาณนี้เป็นกล่องนะครับผมแห่งสัตว์ขี่มังกรทอง แล้วก็จะเป็นรอยเท้าต่างๆสำหรับเติมเงินครั้งเดียวนะครับผมเติมเงินรายวันนะครับผมจะได้รับไอเทมประมาณนี้สูงสุดได้รับไอเทมไปตีอุปกรณ์นะผมต่างๆนะครับแล้วก็จะมีกล่องนะครับเป็นของอัปเกรดฟังก์ชันอื่นๆด้วยนะครับเติมเงินสะสมวันนะได้รับสัตว์ขี่ฮะนี่เป็นสัตว์ขี่ตัวนี้เลยแล้วก็จะเป็นชุดแฟชั่นปีกแฟชั่นนะก็จะเป็นเซตพูดนะครับใช้จ่ายสะสมนะครับผมได้รับของประมาณนี้เป็นของแลกพูดนะครับของอัปเกรดแล้วก็ของแลกเป็นชุดแฟชั่นนะครับผมราชาเติมเงินไฮไลท์นะครับผมก็จะได้รับนะครับผมเหรียญนะฮะดวงจิตสัตว์เลี้ยงแล้วก็จะเป็นเครื่องประดับอาวุธพุทธสวรรค์ขั้น9นะครับมีรอยเท้าน่ารักน่ารักด้วยนะครับแล้วก็มียันมหาเทพขั้น 26 มีฟื้นฟูเลือดเด้งด้วยนั่นเองนะครับนี่คือไฮไลท์ในกิจกรรมราชาเติมเงินแล้วก็จะเป็นหัวใจอัปเกรดปีก 35 แล้วก็จะเป็นเหรียญแลกอาวุธแฟชั่นนะครับผมแล้วก็เหรียญแลกสัตว์ขี่แล้วก็จะเป็นพูดนะครับราชาใช้จ่ายนะครับผม ราคาใช้จ่ายก็จะได้รับของประมาณนี้นะครับมีศาสตร์เทพนะครับมีไอเทมมีปีกนะครับมี คริสตัลสำหรับแลกชุดแฟชั่นศาสตร์เทพเอาไปตีอุปกรณ์ขั้นสูงได้ซึ่งตอนนี้มีการอัปเกรดอุปกรณ์ถึงขั้น 22 แล้วนะครับผมแล้วก็มอบกิจกรรมนะครับมีประมาณนี้ฮะรับกิจกรรมนะครับผมแล้วก็แย่งซื้อนะเทศกาลรวบรวมนะครับนี่คือไฮไลท์นะไฮไลท์เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนทุกการรีคานะครับจะแลกเป็นฉายาเป็นเครื่องประดับนะครับผมตามนี้ในคาล่าสุดเนี่ยก็จะมีนะครับผมเกี่ยวกับจังหวัดต่างๆนะครับมีสมุทรสาครอุทัยธานีอุตรดิตถ์นะครับผมเป็นฉายาที่สามารถ request เข้ามาเพื่อที่จะเปลี่ยนได้ตามผู้เล่นนะครับแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยจะเป็นแลกของ rare legend เป็นสัตว์ขี่ต่างๆเป็นภูตเทพนะครับผมแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์คริสตัลแล้วก็รอยเท้านะชุดแฟชั่นปีกแฟชั่นแล้วก็ของแลกจิปาถะมากมายนะครับเทศกาลแลกของนะ magic crystal สามารถนำมาแลกกล่องต่างๆได้ตามนี้อันนี้คือกล่องอะไรอ่ะอ๋อเป็นเซตภูตนะครับแล้วก็บอสนะครับบอสจะมี super big boss นะผมเป็นบอสที่ drop ไอเทมเยอะที่สุดจะออกตอนบ่ายโมงนะครับตัวนี้เป็นกิจกรรมพิเศษมากๆฮะแล้วก็สวัสดิการมาแล้วเทศกาลเท่าตัวเติมเงินสะสมนะครับเติมเงินสะสมเนี่ยจะได้รับไอเทมประมาณนี้นะครับผมเติมเงินสะสมสูงสุดจะได้รับนะครับผมของแบบ คือเยอะมากอะเอาไปตีนะครับผมเอาไปตีอุปกรณ์ชุดเนี่ยได้สบายนะครับแล้วก็ราชาส่งมอบมีประมาณนี้นะครับนี่คือราชาส่งมอบในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะประมาณนี้ครับผมรายละเอียดกิจกรรมในคานะครับในเซิร์ฟเวอร์ MU MVP นะครับผมก็รายละเอียดข้างต้นประมาณนั้นนะกิจกรรมกงล้อนะครับผมสุ่มได้เป็นปีกแฟชั่นชุดแฟชั่นนะครับผมรอยเท้าต่างๆตามนี้เลยนะครับอันดับในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็จะมีอันดับ1นะครับเป็นตัวละครดาบมือนะฮะสูงสุด640 ล้านพลังลบนะครับเป็นสายนักดาบแต่งตัวเท่ๆเลยนะครับอันดับ2ตัวละครคุณลุงนะครับผมนี่ฮะการแต่งตัวแล้วก็พลังลบเนี่ย600 ล้านนะครับผมอย่างเท่เลยโดยชุดสีแดงนะครับแล้วก็อันดับ3เป็นตัวผมเอง <laughs> อันดับ3นี่เป็นตัวผมเองนะอันดับ4นี่ตัวละครซันเดย์นะครับผมอันดับ5เคยอ่อนนะครับแล้วก็อันดับ6เนี่ยมายาราบนะครับอันดับ7นี่ขุนนาโนนะครับอันดับ8มาวินนะครับอันดับ9เนี่ยตัวละครผมอีก <laughs> อันดับ10เนี่ยตัวละครเคยเก่งนี่คือลูกเล่นอันดับแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแต่ละตัวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอย่างอื่นครับผมก็ร้านค้าในเซิร์ฟนี้ครับมีของขายแทบจะทุกอย่างอันนี้จะเป็นบัตรรายเดือนนะครับผมแล้วก็จะเป็นคริสตัลขายต่างๆในราคาหลักร้อยใช้จ่ายนะครับผมก็มาเลือกซื้อได้เลยนะครับผมมีคริสตัลขายมากมายนะครับผมใช้จ่ายทั่วไปผูกมัดนะครับฉายานะครับผมมีประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดไอเทมนะครับผมกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะก็จะเป็นแจกของใน live stream บ้างแล้วก็ ในช่วงเย็นบ้างแจกบอสนะครับผม2เวลาแล้วก็จะมีบอสพิเศษออกตอนบ่ายโมงนะครับผมก็ drop เนี่ยเป็นของที่ drop เยอะมากๆเลยคือ drop ศาสตร์เทพจำนวน 5,000 นะ 5,000 เนี่ยเกือบจะแบบเติมโปร ในกิจกรรมคาได้เลยแต่ว่าเซิร์ฟเนี้ยเขาแจกเป็นบอสนะครับผมแล้วก็แจกทุกวันด้วยนะก็สามารถไปฟาร์มได้ 1 ครั้งเนี่ยในการลง big boss ได้2ตัวนี้เป็นหมื่นเลยนะเป็นหมื่นชิ้นซึ่งเติมสะสมเลยมันได้แค่ 8,000 เองนะครับแต่ว่าตีแค่ big boss เนี่ยก็ได้แหละนะครับผมสายฟรีมีโอกาสที่จะสามารถตีได้ super big boss นะครับผมแล้วก็จะมีบอสรอบแบบนะครับผมเกิดในช่วงเวลา น่าจะเป็นเที่ยงแล้วก็5โมงเย็นด้วยอันนี้คืออัตโนมัตินะครับในส่วนของ drop จาก monster ก็จะ drop ของพอประมาณนะครับเดี๋ยวผมจะตีให้ดูฮะนี่จะ drop เป็นของแบบจิปาถะนะครับไปแลกในคาบ้างแล้วก็เป็นของที่ใช้ตีอุปกรณ์ของเราบ้างนะครับจะไม่ได้ drop over นะครับผมจะ drop กลางๆเนี่ยก็ได้มาแล้วนะครับได้เป็นเพชรด้วยนะครับผมนี่ก็จะได้มาแล้วนะครับผมประมาณนั้นฮะรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์นี้นะสมดุลแจกหนักเน้นกิจกรรมนะครับมากมายผมใครสนใจก็สามารถเข้าร่วมสนุกกันได้ในเซิร์ฟเวอร์ MU MVP เปิดวันที่ 15 กรกฎาคมใน S22 กับโปรโมชั่นเติมเงินคูณเท่ากับกิจกรรมไลฟ์แชร์ต่างๆ มากมายแต่ผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมท้ายคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยผมจะได้หาเกมต่างๆหรือเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่เนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ดูได้เล่นกันอยู่เรื่อยๆใน channel นะครับผมอนาคตอาจจะมีเกมใหม่ๆมารีวิวกันด้วยนะผมคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะฮะบ๊ายบายครับ